ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ท้าย ของการเรียนการสอนณวันนี้ขอเชิญท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ต่อครับ
วันนี้เป็นวันที่ <coughs> การปิด ไม่อันไหนที่มันเสียงดังไม่รัฐมนตรีอยู่ที่ไหน <laughs> ต้องเอาไมค์รัฐมนตรีแต่นี่ไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีนะ คือวันนี้จะเป็นวันที่ นักเรียนทุกคนได้รับวุฒิบัตรทันทีเลยค่ะ
ท่านครับ เอาไมค์ตัวนี้ดีกว่าครับมันไม่ใช่ไมค์คุณรัฐไม่ใช่ไมค์รัฐมนตรีไมค์คนที่จะเป็นรัฐมนตรีครับ
คือว่า <coughs> เรามี สิ่งที่พี่น้องเขียนมา มีคำถามคำแนะนำดีๆมากมาย แต่ว่า เราไม่อาจที่จะเอามา ตอบได้ทันทีวันนี้ เพราะว่า วันนี้ เราต้องเตรียมแจกวุฒิบัตรนะคะเพราะฉะนั้น <coughs> มองแทบไม่เห็นเลย นะ ไฟสว่างมากเอาละค่ะคือ ถ้าหากว่า มีคนที่ตั้งคำถามแล้วอยากจะให้ตอบเลยต้องขอประทานโทษเพราะว่าเวลาเราหมดนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ทิ้งคำถาม เนี่ย เราจะมาทยอยตอบเราจะคัดแล้วพิมพ์แล้วก็ส่งมอบให้แกนนำเพื่อเอาไปดู นะคะ แล้วในส่วน ที่อาจารย์ธิดาเองเนี่ยก็จะพูดใน เวลาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตย 3 ทุ่ม นะคะเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยคำแนะนำเป็นเรื่องที่ดี ก็ส่วนมากก็คือว่า อย่าให้คนเสื้อแดงเหงาจัดกิจกรรมบ่อยๆใช่ไหมพี่น้อง เวลาฝากไปถึงพรรคก็บอกว่าลงมติวาระ3ไปเลย ส่วนใหญ่เขียนอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ บางคนคำถามเนี่ยมีลักษณะเกี่ยวข้องกับโรงเรียน เกี่ยวข้องกับโรงเรียนหลายคนอาจจะมาช้า ก็ถามว่าวัตถุประสงค์โรงเรียนคืออะไรเข้าใจว่าเรียนจบวันนี้นี่น่าจะตอบได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าการเรียนโรงเรียนวันนี้ไม่ใช่โรงเรียนวันเดียว วุฒิบัตรที่ให้ท่านไป ก็เป็นวุฒิบัตรที่มอบให้ท่านไปทำงาน เรามาพบกันวันเดียว โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนนอกระบบ นอกระบบ <coughs> หมายความว่าพี่น้องต้องไปทำงาน จากนั้นต้องมาพบเพื่อว่าประเมินว่าทำงานได้อย่างไร ดังนั้นต้องมีการสื่อสารกลับมานะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบคำถามมวลชนได้ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน เริ่มต้น เป็นหลักสูตรต้น หลักสูตรต่อไปข้างหน้านั้นจะเป็นหลักสูตรที่ว่าด้วยการวิเคราะห์สังคม ว่าด้วยการวิเคราะห์ระบอบอมาตยาธิปไตย นะคะ แล้วว่าด้วยการถอดบทเรียนแห่งการต่อสู้ แห่งการต่อสู้และจะเราเริ่มต้นปรัชญา เราจะมาเรียนปรัชญาคนรากหญ้านี่แหละเรียนปรัชญาก็ได้ เพราะว่านักต่อสู้ที่แท้จริง ต้องรู้ปรัชญา ปรัชญาเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ทำให้เรามีวิธีคิดที่ชี้นำการกระทำที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในหลักสูตรต่อไปข้างหน้าปรัชญาเอ่ยการถอดบทเรียนการต่อสู้การวิเคราะห์สังคมการวิเคราะห์ รู้เขารู้เราก็คือวิเคราะห์เครือข่ายระบอบอำมาตย์นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอนาคตที่จะมีการทำนะโรงเรียนเนี่ยเราจะจัดอีกทีก็ วันที่26ใช่ไหมคะ26นะจะจัดที่พัทยา พัทยานี่จัดแล้วใครจะไปร่วมก็ได้ ส่วนภาคอีสาน ไม่ทราบว่าจะจัดได้เมื่อไหร่ เอาละค่ะขอให้นำรายชื่อ เตรียมในการแจกวุฒิบัตรนะคะ แล้วก็เชิญตัวแทนมารับมอบ นะคะ มาอย่างคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ พี่น้อง เป็นนักเรียนวันนี้ รู้สึกยังไงบ้าง พอใจไหมคะ พอใจปรบมือให้กับพวกเรากันเองหน่อย เราก็หวังว่าภาคอื่นที่ดูอยู่ รีบเตรียมตัวจัดโรงเรียน เพราะว่า โรงเรียนนี้นะคะเราจะเดินทาง ทั่วประเทศ ในรอบที่หนึ่ง รอบที่สองเป็นโรงเรียนระดับกลาง และรอบที่สามเป็นโรงเรียนระดับสูง ระดับกลางนี่ต้องอยู่ด้วยกัน2 วันอย่างต่ำระดับสูงก็อยู่ด้วยกันสักอาทิตย์หนึ่งเลย ดีใจไหม เอ๊ะถ้าอยู่กับจตุพรณัฐวุฒิได้สักอาทิตย์นี่ น่าจะชอบใจใช่ไหมเนี่ย แค่ชั่วโมงเดียวก็กรี๊ดกันลั่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องภาคอื่นๆให้เตรียมตัวนะคะเพราะว่า มวลชนเรามีมากมายเป็นล้านๆเพราะฉะนั้นการที่ขบวนเราจะสามารถไปในทางเดียวกันและสามารถดูแลให้ชัยชนะเราเนี่ยเป็นชัยชนะที่ ยกระดับเป็นขั้นๆเราจะไม่ยอมให้ชัยชนะประชาชนถูกปล้นอีกต่อไป โรงเรียนคือเครื่องมือและอาวุธสำคัญของเรา เราจึงต้องเดินหน้าต่อไปขอให้ภาคอื่นๆเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะปรบมือให้กับมวลชนภาคอื่นๆด้วยนะคะ
อาจารย์ไปยืนเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
เอาละค่ะต่อไปนี้เป็นพิธีในการมอบวุฒิบัตรขอให้โฆษก เชิญทำหน้าที่เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ช่วงนี้ คนที่มาเรียนหนังสือที่นี่ แล้วไม่โดดไปไหนอาจารย์เช็คชื่อแล้ว ทุกคน มีเวลาเรียนครบ 100% ทุกคนแล้วครับ เพราะบางคนอาจจะหลับกันไปบ้างพวกผมไม่ตัดเพราะท่านยังอยู่ในห้องเรียนเพราะฉะนั้น รายชื่อดังต่อไปนี้ถือว่าท่านได้จบการศึกษาหลักสูตรของโรงเรียนนปช.ณวันนี้เรียบร้อยแล้วตบมือให้ตัวเองเพื่อเป็นเกียรติกับตัวเองด้วยครับ ผมจะเชิญตัวแทนของแต่ละภาคนะฮะ เข้ามารับ แล้วเดี๋ยวเมื่อตัวแทนแต่ละภาครับแล้วท่านจะไปติดต่อประสานงานเอาวุฒิบัตรเหล่านี้ไปแจกจ่ายของแต่ละภาคบางทีอาจจะแต่ละจังหวัดเพราะเวลามันไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ อันดับแรกเลยดีกว่านะครับเชิญตัวแทนของภาคตะวันตกนะครับ คุณสจ.สุทัศน์สะทองแก้วครับ นะครับแล้วก็จังหวัดไหนอย่างไรก็ประสานงานติดต่อกับสจ.สุทัศน์เพื่อไปรับ ข้างๆเวทีนะเชิญเลยครับท่านอาจารย์ธิดาเชิญท่านประธานครับ เอา ที่ตรงหวังเยีย เอาครับ เชิญทางโน้นครับเชิญทางโน้น ไม่ทางนี้ เอานะครับนี่คือภาคตะวันตกทั้งภาคเลยนะครับเสร็จแล้ว เมื่อรับแล้วก็ให้ตัวแทนจังหวัดแต่ละจังหวัดไปกระจายกันนะครับเชิญภาคตะวันตกทั้งภาคครับ มันมีจังหวัด มี ราชบุรีประจวบคีรีขันธ์ไม่อาจารย์ทีเดียวเลยครับทีเดียวเลยไม่ใช่ทีเดียวเลยครับอาจารย์จ่ายทีเดียวเลยเพราะมันเวลาไม่ทันนะ ครับทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวเขาไปแจกจ่ายกันข้างล่าง ฮะ คุณสมหวังอัศราศรีเป็นตัวแทนภาคประสานงานอยู่นะครับเป็นรองประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินก็ได้ร่วมแจกวุฒิบัตรด้วยนะครับเชิญท่านอาจารย์ธิดาครับตัวแทนภาคทั้งภาคเชิญรับครับผมขอบคุณมากตบมือให้เป็นกำลังใจภาคตะวันตกครับ เอา เตรียมตัวเลยนะครับสมุทรปราการนะครับ นะ ขอตัวแทนสมุทรปราการหนึ่งท่านครับตัวแทนสมุทรปราการ ตัวแทนของกทมด้วยนะครับ นนทบุรี นะนนทบุรีเตรียมตัวด้วยนะฮะ ขอตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการหนึ่งท่านครับ เชิญครับสมุทรปราการนะฮะสมุทรปราการหนึ่งท่านแล้วเสร็จแล้ว นะ เชิญครับขอบคุณมากครับตัวแทนจากสมุทรปราการนะฮะ นนทบุรีมาหรือยังครับตัวแทนนนทบุรีหนึ่งท่าน ฮะขอตัวแทนนนทบุรีเชิญครับลงทางนี้เลยครับตัวแทนนนทบุรีครับ ปทุมธานีครับปทุมธานี เชิญตัวแทนปทุมธานีหนึ่งท่านครับ ตัวแทนปทุมธานี ครับก็ปทุมธานีใช่ไหมครับ เชิญครับปทุมธานีฮะปทุมธานีขอบคุณมากครับ ปทุมธานี นี่คือตัวแทนปทุมธานีครับวุฒิบัตรเห็นกันอย่างนี้นะครับ อะไรอีกกทมครับกทมขอเชิญกทม อ้าวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวอยู่แล้วเดี๋ยวได้ตัดทางนี้นะกทม กทมเสร็จเรียบร้อยครับ เอากทมครับมีเหมือนกันเข้ามายืนได้ครับไม่มีปัญหา แล้วมีอะไรอีก นะ อะไรนะกทมเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ ตัวแทนจากสุพรรณบุรีหนึ่งท่านครับ พันโทพรพงศ์ สุขวงจันทร์ครับเชิญครับ พันโทพรพงศ์สุขวงจันทร์ตัวแทนสุพรรณบุรีครับเชิญครับ ลพบุรีเชิญเลยครับนายวีระบัวจีน และก็จ่าสิบเอกสมคิดสุดตา เชิญครับเชิญครับลพบุรีใช่ไหมครับ ลพบุรีต่อเลยนะฮะลำดับที่3จังหวัดอ่างทองนายชัยพัฒน์ตรีอุดม และก็นายประพันธ์ศรีพานิชเชิญครับ ลพบุรี นายวีระบัวจีน และก็จ่าสิบเอกสมคิดสุดตานะครับลพบุรีครับขอบคุณมากครับจังหวัดอ่างทอง นายชัยพัฒน์ตรีอุดม
ลงด้านหลังเลยฮะลงด้านหลัง
รับลงด้านหลังเลยครับรับข้างนี้เดินข้างหลังเลยครับอันนี้อ่างทองใช่ไหมครับ เชิญตัวแทนอยุธยาฮะ นายเจรัชพัฒน์ยานสมบัติ นายประวินพัฒน์ โล่แสงสุวรรณ นางยุพาสังเนตรนาง พินนิพา วัฒนพิสิทธิ์เชิญครับตัวแทนจังหวัดอยุธยา พระนครศรีอยุธยาครับเชิญครับ
ต่อจากอยุธยาจะเป็น
นี่อยุธยาใช่ไหมครับเอาโอเคไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวไปแจกจ่ายกันนะฮะ ตัวแทนจังหวัดชัยนาทครับคุณสมเกียรติ ยศกุล จังหวัดชัยนาทคุณสมเกียรติยศกุลครับ คุณสมเกียรติยศกุลอยู่ไหมครับ งั้นอุทัยธานีเชิญเลยครับอุทัยธานีนางสุพรรณีพูน คุณอะไรครับ อุทัยธานีฮะอุทัยธานี นางสุพรรณีภูลเขตวิทย์นะ
ตัวแทน
ตัวแทนครับตัวแทนเชิญครับเชิญเอาไม่เป็นไร ชัยนาทมายังครับชัยนาทไว้ก่อนไม่ยังไม่มาไว้ก่อนนะครับสระบุรี
ติดอยู่เอาสระบุรีก่อนก็ได้ท่านสะดวก
เอาสระบุรีนางดวงพร วงวีระเกียรติครับ
สระบุรี
สระบุรีเชิญขึ้นมาก่อนเลยฮะ นายบุญส่งเกิดหลำอันนี้นี่จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
ตัวแทน
ฮะ สระบุรีเชิญแล้วสระบุรี สระบุรีครับสระบุรี เอานะครับเรียบร้อยครับจังหวัดอะไรครับ
ชัยนาท
จังหวัดชัยนาท
คุณสมเกียรติ
คุณสมเกียรติจังหวัดชัยนาทครับสระบุรีไปแล้วครับสระบุรีรับไปแล้วครับเมื่อกี้ เอาจังหวัดชัยนาทนะครับคุณนายสมเกียรติยศกุลครับขอบคุณมากครับ สิงห์บุรีครับสิงห์บุรีนางณัฐดาแสงอุไรครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ นครนายกครับนครนายก พันโทธนพัฒน์คนซื่อ พันโทธนพัฒน์คนซื่อครับเชิญครับขอบคุณมากครับ ลงด้านนี้เลยครับเสร็จแล้วลงด้านนี้ก็ได้ครับ นี่นครนายกครับ พันโทธนภัทรคนซื่อ โอเคนะครับจังหวัดใดที่ตกค้างไม่มีนะฮะติดต่อฝั่งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มแต่ละจังหวัด เมื่อท่านได้รับวุฒิบัตรจากท่านประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ท่าน นะครับไปรับที่ตัวแทนที่มารับของท่านนะประสานงานติดต่อกันนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละท่าน ก็ขอเชิญท่านอาจารย์ธิดากล่าวปิดโรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้
ก็ถ้ามาหากว่าใครยังไม่ได้รับหรือว่าบกพร่องสามารถติดต่อมาที่ศูนย์นปช.ได้นะคะเพราะว่าเป็นไปได้ว่าคนที่บัตรประชาชนยังไม่มีก็ให้เอาบัตรประชาชนมาส่งเพื่อจะได้พิมพ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครยังไม่ได้รับก็สามารถติดต่อได้ เอาละค่ะ นี่เป็นเวลาเลิกดี เราจะปิดโรงเรียนแต่ว่าเราจะเป็นนักเรียนแห่งการต่อสู้ตลอดไปทุกคนไม่มีเลิกรานี่แค่เป็นโรงเรียนทางทฤษฎีวันเดียวแต่เราจะเป็นนักเรียนแห่งการต่อสู้ตลอดไปค่ะเราจะส่งท้ายกันด้วยเพลงยังไม่ทราบเลยว่าคุณดาวนีจะเอาเพลงอะไร
ขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีมีชัยได้ประชาธิปไตยอย่างเร็วพลันครับ คุณนายนีครับเชิญครับ
ขอให้แต่ละคนนะคะกลับไปทำงาน ในภาระหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนปช.แดงทั้งแผ่นดินอย่างเต็มภาคภูมิเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่น้องคะวันนี้อาจารย์ธิดานะคะจัดเต็มให้นะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงสนุกสนุก นะคะเพลงซึ้งๆเพื่อที่จะกลับไปด้วยความสุขค่ะ
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นทั่วท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกลายเป็นทางเพื่อมวลชน
มีครับ
ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกท ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไป
ไปให้ไกลไกลแสนไกล
จะขอเป็นนกพิราบขาว
เพื่อชี้นำ
ไม่ใช่ค่ะเอาใหม่
ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นทั่วท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
เพลงชื่อเพลงเพื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีเพลง ที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณวิสา คุณอดิศรบอกว่า ขอหีบบัตรให้หีบศพนะคะ จะร้องให้ฟังค่ะว่า จะเอาเลือกตั้งแต่ให้หีบศพวันนี้ไม่เอาแล้วเลือกตั้งเอาประชาธิปไตยเลยใช่ไหมคะ
ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ครับทุกท่าน
ค่ะพี่น้องคะขอเพลงขอหีบบัตรให้หีบศพก่อนนะคะ เพลงนี้